สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ แม่ต้นปี ปีใหม่วันแรกวันที่1อย่างนี้ ก็ต้องหาเกมอะไรที่มันเบาสมองน่ารักน่ารักต้อนรับต้นปีไปเลยแล้วกันมา เดี๋ยวเราจะมาเล่น Cuphead เกมแสนน่ารักกัน มาเลยดีกว่า มึงตายมึงตายแน่ ยัดอย่างเดียว ยัดอย่างเดียว โอ้โห นิดเดียวไอ้ชี้ รอบนี้มึงเจอกูของจริงละบอกเลย ตายมา10 รอบแล้วกับมึงเนี่ย มา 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 ไอ้มัน ไอ้หัวมันเนี่ย มันเหรอ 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 มาพ่นมาพ่นมาพ่นมา หลบ หลบ แบบดิจิตอลเรียบร้อยหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ มา ไอ้หัวหอม ไอ้หัวหอมนี่ ร้องไห้ไป ร้องไห้ งองแง งองแงเหรอ ยิงให้ ยิงอัดไม่สนใจ ยิงอย่างเดียว น้ำตา น้ำตา มีน้ำตานี่เรียบร้อย เอาละ มึงมากับกู แก้ตัวเลย ไอ้แครอท ทีเด็ด ทีเด็ดนะมึง โอ้โหเยอะ โอ้โห จรวดมันเยอะเกิน โหลบเลย มาเนี่ย เป็นไง หลบแบบดิจิตอล ยิงอัด อัดหัวไป อัดหัวไป โอ้โห โดนว่ะ ต้องแลกว่ะ ต้องแลกว่ะ ตายเนี่ย ตายเนี่ย ไม่ตายเดี๋ยวกูตายเองนะ หลบมา ยิง โอ้โห ตายยาก ตายเย็น อัดเข้าไป เอา อัดเข้าไป ตายไหม ไม่ตายเดี๋ยวกูตายแล้วนะ เหลืออีกหนึ่งชีวิต เหลืออีกหนึ่งชีวิต ขอละ ตายเถอะ โอ้โห เกลียดเล่นแล้วเนี่ย 10 กว่ารอบแล้ว มา ตาย เออ อุ้ย เวรเอ้ย อย่าตาย เอ้ย โอ้โห 1 นาทีกว่า หัวจะระเบิด